ไม่รู้ว่าจะกล่าวคำว่าอะไรดีครับ นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ และก็ประทับใจมาก ตั้งแต่ผมใช้รถมอเตอร์ไซค์มา ขับมา 200,000 กว่ากิโลเนี่ย เกือบจะ 300,000 แล้วเนี่ย ผมเข้าศูนย์บริการแล้วเจอช่างทุกคนนะครับ แต่ผมไม่เคยเจอช่างที่แบบใส่ใจละเอียดขนาดนี้นะครับผมประทับใจมากขอบคุณศูนย์บริการ Ducati พิษณุโลกมากๆนะครับ ขอบคุณทีมงานช่าง คุณพีและคุณกบนะครับ มาดูนี่ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่ประทับใจ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ตรงนี้มันเปลี่ยนระดับความสูงได้ สูงต่ำได้นะครับ ผมจำได้ว่าผมไป กระแทกหินมางอครับ มันกระดกขึ้น เวลาผมจะหมุนตัวนี้มันจะลำบากหน่อย แต่วันนี้มันหมุนง่ายครับ มันหมุนง่าย มันหมุนง่ายมากเลย ผมรู้เลยว่า ช่างเขาเป็นคนทำให้ครับ กลับมาตรงและใช้งานได้ปกติ มาร์กจุดให้ด้วย และที่สำคัญครับผม เปลี่ยนน้ำมันเบรกให้ด้วยครับ ผมพูดแค่นี้แล้วกันครับ คุณพีกับคุณกบทำงานเหมือน เสมือนเป็นรถตัวเองเลยครับ โดยที่ช่างไม่ต้องทำก็ได้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ มันเป็นงานที่แบบด้านนอกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ และก็ยินดีครับ และดีใจแทนผู้ประกอบการนะครับ หรือเจ้าของครับ ท่านได้คนดีมาอยู่ในศูนย์บริการ เป็นพนักงานที่ดีใส่ใจลูกค้านะครับ และทำให้ลูกค้าประทับใจนะครับ ผมยินดีนะครับ ที่จะจ่ายเงินให้กับศูนย์บริการครับ ถ้าทำงานแบบนี้นะครับ ผมประทับใจมากนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทาง Ducati พิษณุโลกมากๆนะครับ ย้ำนะครับผ้าเบรก220 สวัสดีครับผม กระเป๋า2ใบสีเหลืองแล้วสีเทาครับ กระเป๋ามอเตอร์ไซค์ครับกันน้ำตอนนี้รอรถครับเพื่อจะไปพิษณุโลกครับ วันนี้วันที่23ครับไปรับพี่ข่าวครับ หลังจากไปจอดที่ศูนย์ 4-5 วันแล้วครับ เพราะว่าผมมัวไปเลาะที่ภาคเหนือตอนนี้ช่างแจ้งมาแล้วว่ารถเสร็จแล้ว พร้อมให้ไปเอาได้ วันนี้ก็เลยว่างก็เลยไปเอาดีกว่า นั่งโดยสารไปครับ อะไรพี่โอ้ยรถคาเบะครับ ก็เลยกินอะไรอยู่นครไทยอ่ะ ใช่ครับพี่โดยเขาจอดครับโอ้ยราคานี้รับนายพี่โอ้ยเจอรถรุ่นเก่าผมซะก่อนโอ้โห ค่า service นี่อย่างโหด ไม่อยากจะโม้เลย พูดไปแล้วเจ็บซ้ำน้ำใจมาก เป็นแสน เป็นแสน เออนี่คิดเอาอ่ะ เกินพี่เกิน จุกจิกนู่นนั่นอีก ใช่ ใช่ อืม ใช่ถูกต้อง โอ๊ย ไม่ถึงพี่ไม่ถึง ไม่ได้จำราคาผิด490ไอ้490เอ้ย หรือ300หรือว่า390ว่ะพี่ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยววันนี้รู้เรื่องอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวผมไปดูบิลก่อน เพราะว่าเทียบ การ service กับรถของพี่ลงแล้วอ่ะ แกส่งฮุกบิลมาให้ดูผมดูเลยนะ ทุกอย่างเลย แล้วก็มารวมใส่กันโอ้ย DesertX นี่ยิ้มเป้ยเลย แล้วตอนนี้ทำไมไม่ใช้อ่ะ กลับมาใช้แบรนด์ของตัวเองอ่ะแล้วก็บวกราคาเพิ่ม ก็ใช่ก็จะได้กำไรขึ้น ได้พี่เดี๋ยวได้รถแล้วจะส่งรูปไปให้ดู โอเคครับผมครับสวัสดีครับผมพี่โจ้ครับครับสวัสดีครับ โอเคครับตอนนี้ หยุดพักรถอยู่ที่นครไทยเดี๋ยวจะเดินทางต่อครับ เมื่อกี้พี่โจ้โทรมาฝอยด้วยครับผมเรื่อง การ service รถครับผมเรื่อง ค่า service รถ ทุกอย่าง ครับผม เดี๋ยวขึ้นรถก่อน ตอนนี้กำลังซึกแซกครับติดไฟแดงครับ คุณพี่ครับอันนี้มันรถอะไรเนี่ย Honda อะไรครับ
เวฟค่ะ
Honda Wave 110
125
125โอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าช่วงล่างดีมาก อันนี้ผมแบกของมาด้วยนะครับกระเป๋ากันน้ำแล้วก็ผมก็หนัก70นะครับ ผมไม่กล้าถามน้ำหนักคุณพี่นะครับไม่เป็นไรแต่ผมคิดว่ารวม2คนนี่รวมกับ
อันนี้60 โล
อ๋อคุณพี่60โลแล้วยอมบอก โอ้ช่วงล่างขี่มาดีมากครับผมก็ว่าอายุทำไมมันนิ่มมาก นุ่มนวลหนึบครับ ยอมรับจริงๆ Honda
ค่ะ
125ใช่ไหมครับ 125i
ค่ะ
ใช้มานานยังครับเนี่ย
โอ้หลายปีแล้ว5 ปีแล้ว
5 ปีไม่ 14,000
ไม่ไม่หมื่นกว่าแล้วเขาวิ่งทางยาวหมดอ่ะ
ไม่ 14,000 โอ้ส่วนมากวิ่งทางยาวใช่ไหมครับ
จ้ะ วันหนึ่งก็วิ่ง200 โล300 โลแล้วแต่ถ้าไปไกลก็นู่นเลยนครชัยชาติการสุโขทัยไปหมด
โอ้ไปหมดเลยเหรอ
ไปหมดค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับ
วินมอไซค์ไปหมดกำแพงเพชรอะไรมอไซค์เนี่ยไปได้
อ๋อโอ้โหสุดยอด แล้วปกติเปลี่ยนมันเครื่องยังไงครับ
ก็ ดูไมล์เอาประมาณ1,000 โล
1,000 โลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้ง
1,000โลเปลี่ยน
อ๋อ1,000 โล
มันก็ขึ้นอยู่ที่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆมันก็จะใช้ได้นาน
อ๋อโอเคครับคือคุณพี่อาศัยแบบว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆจะใช้ได้นาน
จะ จะ
โอเคครับไฟเขียวนะครับ
ออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้ออกไม่ได้
Let's go มาถึงแล้วครับผมศูนย์ Ducati พิษณุโลกครับ ขับขึ้นไปเลยครับผม นี่มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว จอดเลยครับ อึ๊บ โอเคครับผม โหลดของกันครับ โอเค เดี๋ยวจ่ายค่าโดยสารนะครับ ขอบคุณคุณพี่มากครับผมที่
ค่ะ
มาส่งถึง Ducati ครับ
ค่ะ
นี่ครับผมมาฮอดแล้วมาฮอดถึงกี่โมงเนี่ยโอ้ 5:17 17 17เลยครับเนี่ย
5 นาที
โอ้โหขอบคุณมากมากครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ถ้าไม่ได้มอเตอร์ไซค์นี้มาไม่ได้เนี่ย
โอ้โหนานเลยล่ะก็นานก็ใกล้6
นานเลยเนาะ
โมงเลย
ใช่ครับโอเคครับไงขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่แรก
เดี๋ยวรอรับรถครับสวัสดีครับคุณพี นี่ครับสภาพไส้กรอง สายฝุ่นครับสายฝุ่นนู่นขี้ตมยังเข้ามานำโอ้ ขี้ตมมั้งเนี่ยเนาะขี้ดิน
ใช่
อันนี้สายพานครับ ที่เปลี่ยน ไอ้ระบบวาล์วมันเป็นไงนะพี่อธิบายอีกรอบหนึ่งของ Ducati ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม เรียบเรียงครับผม
ก็คือถ้
<laughs>
เดี๋ยวให้น้องไว้แบบนี้
าว่าเป็นวาล์วของ Ducati ครับ มันจะเป็นวาล์ว
ของผมนะรุ่นนี้นะรุ่นนี้นะ
ครับผมมันจะเป็นวาล์ว
ใช่ครับ
รถผมนะ
Desmodromic เนาะมันจะเป็นระบบ
ครับ
กระเดื่องกดกระเดื่องก็คือมันจะมีคีมวาล์วสองตัวก็คือจะเป็นตัวบนกับตัวล่างเป็น open กับ
ครับผม
closing เนี้ยครับพี่
ครับผม
มันจะดีข้อดีของมันก็คือมันเวลาถ้าอย่างรถทั่วไปเงี้ยครับพี่มันเป็น coil spring เนาะถ้าเป็นแบบสปริงอ่ะ
ครับ
เวลารอบสูงๆอ่ะมันมีโอกาสที่ค่า K ของสปริงอ่ะมันจะอ่อน แล้วเวลาจังหวะปิดเปิดเงี้ยครับมันจะไม่เสถียรเท่ากับวาล์ว
ครับผม
Desmodromic ของเรา ก็คือเวลาของเราเนี่ยมันจะสามารถเปิดปุ๊บก็ปิดได้ตามค่าที่ว่ามันตั้งไว้ได้เลย
ครับผม อ๋อ
ครับผม
มันก็เลยเอาซ้ายระบบสายพานเข้ามาช่วย
ใช่ครับ
ครับโอเคนั้นแปลว่าการเปลี่ยนสายพานก็ทุก 30,000 โลเนาะ
ใช่ 30,000 โลครับพี่
โอเคครับ ตามมาครับโอเค
หรือถ้ารถไม่ถึง30,000โลก็ประมาณ5 ปี4 ปีประมาณนี้ครับอายุของมันจะอยู่ประมาณนี้
อายุสาย
สายพาน
อายุสายพานคือ4 ปีเต็ม
ใช่ครับพี่
เต็มที่ของมันคือ4 ปี
ใช่ครับ
ครับผมโอเคตามนั้น แล้วก็รายละเอียดก็คือวันนี้ผมก็มาเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวจัดการรายละเอียดเดี๋ยวจ่ายค่าเสียหายก่อนครับ นั่นแหละครับ
ช่วยอะไรมากิน
ใส่เสื้อการ์ดนะครับ อันนี้เสื้อการ์ดตัวนี้สนับสนุนโดยพี่โจ้นะครับ พี่โจ้แกให้ แกว่าไปใส่อยู่ครั้งเดียวแกยกให้ผมเลยกันหนาว แล้วไอ้ ไม่ได้ไปดูดอกพญาเสือโคร่งอะไรกับเขาเหรอดู
ไม่ได้ไปเลยพี่
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆเอง
งานรัดตัวเลยครับพี่
งานรัดตัวเลยพี่
เดี๋ยววันเสาร์นี้ขึ้นเชียงใหม่กันอีก
ไปทำอะไรครับ
ไปทริปของ RE ครับของ Royal Enfield
อ๋ออาทิตย์ประกาศอ๋อเห็น
ครับผม
เอาแล้วช่างก็หยุดไปเลยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าต้องไปนำขบวนลูกค้า
อ๋อโอเค
เป็น marshal ครับ
มาเชลโอเคขอบคุณมากครับคุณพี่ขอบคุณมากครับอันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับผม
ครับ ผมช่างกบครับ
อ๋อขอบคุณพี่กบมากครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับครับ
ครับ
ดูแลกันครับพี่
ครับผม เดี๋ยวผมบักต่อก็จะกลับหมวกกันน็อกพี่ เกือบลืม เราต้อง แต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับผมก็เหลือแต่หมวกกันน็อกเท่านั้นแล้วครับ ที่จะเดินทางไปเชียงคานต่อครับ ตอนนี้ 5:40 ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงครับตอนแรกตัดสินใจว่าจะไปน่านแต่เปลี่ยนใจแล้วไม่ไปแล้วครับผมคิดถึงต้นไม้มากครับเพราะว่าผมจะไปปลูกต้นไม้เพิ่มครับ แล้วก็จะไปรดน้ำต้นไม้ด้วยช่วงนี้อยู่สวนหน่อยครับ อาทิตย์ที่แล้วไป ขอบคุณมากครับผม อาทิตย์ที่แล้วก็ไปเชียงใหม่มาแล้ว อาทิตย์นี้ขอทำสวนอยู่บ้านครับ โอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณศูนย์ Ducati พิษณุโลกมากๆแล้วครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมงานช่างด้วยนะครับขอบคุณพี่พีขอบคุณช่างกบนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับขอบคุณพี่โจ้ด้วยนะครับผม ที่แนะนำรถดีๆแล้วก็ศูนย์บริการดีๆนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทครับเดี๋ยวจะสตาร์ทกลับ โอ้ แจมครับแจมแจมโอเคครับขอบคุณครับ ไปละไปละพี่ไปละ สวัสดีครับตอนเช้าครับเมื่อวานไปรับรถพี่ขาผมครับไป service รอบ 30,000 กิโล Desmo Service ครับวันนี้ผมก็เลยจะมาสรุปให้ฟังครับว่ามันเป็นสังใดนะครับมาฝอยให้ฟังครับถือว่าเป็น ผมก็อัดไว้เป็นข้อมูลสำหรับผมแล้วกันครับแล้วก็สำหรับข้อมูลสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่มีรถรุ่นนี้อยู่เพื่อทำความเข้าใจแล้วก็รับทราบว่ามันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ต่อ Small Forest ครับสวนป่าของผมเองครับผม นี่ครับ ต้นไม้กำลังเติบโตครับ4 ปีแล้วนะครับผมเข้าปีที่4ครับผมกำลังเติบโตครับผม ระหว่างที่เลาะต้นไม้มันก็โตไปครับแล้วก็มันเป็นสินทรัพย์มีค่ามากกว่าทองคำในเวลาเราที่แบบขี่รถไม่ได้แล้วครับผมก็คืออายุเยอะแล้วเราก็ซื้อรถมาจอดแล้วนั่งดูแล้วก็ดูต้นไม้มันเป็นความมั่นคงของอาหารความมั่นคงของพลังงานครับความมั่นคงของ ชีวิต และจิตใจครับผมที่ต้นไม้เติบโตครับ ผมปลูกไม้ป่านะครับผมเอาไว้บั้นปลายชีวิตอ่ะเรื่องต้นไม้ เรื่องที่ ต่อ Small Forest เอาไว้แค่นี้ครับเราเข้าเรื่องนี่ก่อนครับผม Desert X หรือว่าพี่ขาวของผมครับผม ครบรอบ 30,000 โลก็ไป service มา มีอะไรบ้างครับผมไล่เป็นรายการเลยครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณช่างกบแล้วก็ช่างพีมากครับที่ช่วย service รถผมยังออกมาดีครับมาตรฐานของ Ducati ครับผม ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับมาเริ่มเลยครับว่า Desmo Service ครับ รายการก็ตามนี้เลยครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าพฤติกรรมการขี่ ของเรานะครับตั้งแต่พี่โจใช้มาเนาะ8,000แล้วก็มาที่ 30,000 โลเนี่ยมันมีผลต่อค่าใช้จ่าย สำหรับรอบเช็คใหญ่หรือว่า Desmo Service นะครับถ้าเรามือตึงเกินไปอะไรเกินไปนู่นนี่นั่นนะครับราคามันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับรถแต่ละคันบางคนค่ามาตรฐานวาล์วมันจะเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนชิมวาล์วต้องเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับผมขึ้นอยู่กับการใช้งานและก็พฤติกรรมการขี่ของแต่ละคนด้วยนะครับอย่ามาอ้างอิงราคาผมนะครับเพราะว่าผมย้ำนะครับมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขี่ของแต่ละคนนะครับผมรายการที่ผม service มาครับมีทั้งหมด10รายการนะครับที่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ1นะครับผมน้ำมันเครื่องครับใช้ทั้งหมด4ลิตรนะครับลิตรละ490 บาทนะครับเป็นทั้งหมด 1,960 บาทนะครับน้ำมันเครื่องครับ นี่ที่อยู่ในเครื่องครับ ทั้งหมด4 ลิตรนะครับผมที่ใช้ไปนะครับ แต่ที่จริงมันใช้ไม่ถึง4 ลิตรนะครับ ไม่ถึงนะครับ แต่เขามันประมาณ3 ลิตรกว่าๆมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ต้องเบิก4 กระป๋องนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับกรองน้ำมันเครื่องครับผม ตัวนี้ครับตัวนี้อยู่นี่ ราคา570 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ1อันอันละ40 บาท ผมไม่รู้ว่าอะไรนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็เป็นสายพานครับ สายพานตัวนี้ 30,000 ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ผมดูสภาพแล้วก็ มันยังใช้งานได้อยู่ครับขนาดผมแบบมือตึงสุดๆแล้วนะครับ ผมเนี่ยประมาณนั้นครับ แต่ถ้ารถที่ไม่ค่อยได้ขี่ก็อายุสายพานนี้ก็อยู่ประมาณ 4-5 ปีครับ ที่ช่างแจ้งผมมาครับ แต่ผมนี่ก็ อายุเส้นนี้ประมาณ1 ปีครับ ใช้ไปทั้งหมด 30,000 กิโลครับผม พี่โจใช้ไปทั้งหมด 8,000 โลก็อยู่ประมาณตีไว้ 9-8 เดือนนะครับผม แต่ 20,000 กว่าโลผมใช้ไปทั้งหมด 3 เดือนนะครับผม ก็อายุมันก็ประมาณ 1 ปีนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ มันน่าจะเปลี่ยนที่ประมาณสัก 50,000 โลเนาะกำลังสวยเลยครับ แต่ก็ตามที่ศูนย์บริการแนะนำให้เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนครับ ก็ต่อไปกรองอากาศครับ นี่คือตัวนี้ นี่ น่าจะเป็นตัวนี้ นี่ครับผม กรองอากาศสภาพ โอ้โหแบบไม่ต้องบอกเลยครับว่าผมไปหางฝุ่นเยอะมากฝุ่นขี้ฝุ่นไงกุ๊บเลยครับ ผมก็ว่าอยู่รถผมทำไมมันวิ่งไม่ได้20สักทีครับ ตันแล้วตันอีกวิ่งได้แค่18เท่านั้นครับ วิ่ง สุดท้ายเพราะว่าผมไปลุยทางดินมาเยอะเกินครับผม ก็เลยตามสภาพครับ พอเปลี่ยนกรองอันใหม่ปุ๊บโอ้โห20 อัพครับ20 อัพ แล้วก็18นี้แบบนิ่งๆครับ ประมาณนั้นครับ ต่อไปครับผมซีลิงครับซีลิง ตัวนี้ครับ นี่ครับผมอึ้งมากเลยครับ ตัวเล็กๆนี้นะครับมันเกี่ยวกับตัว วาล์วครับเกี่ยวกับการตั้งวาล์วครับตัวนี้ครับ ผมบอกเลยนะครับไอ้เหล็กชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับ ที่จริง มันก็ต้องใช้นะครับถึงว่าถ้ามีปัญหามันก็เครื่อง Ducati ก็ยังทำงานได้อยู่ อันนี้ช่างเล่ามานะครับ แต่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับใช้ทั้งหมด16อันนะครับผม อันละ160 บาทนะครับ คิดเป็นเงินก็ 2,560 ครับผมคิดว่าอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นนี้ถือว่าแพงมากเลยนะครับ มันน่าจะ ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากอะไรนะครับเหล็กอะไรไม่รู้ครับแต่รู้สึกว่ามัน ถือว่าราคาสูงอยู่ครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับก็ต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยน เพราะมันได้ถอดมาละ ก็ต่อไปหัวเทียนครับ2อันครับผมนี่2อันครับหัวเทียนเป็น แบรนด์ของ NJK นะครับของญี่ปุ่นนะครับผม2ตัวครับ อันละ 1,120 บาทครับก็รวมเป็น 2,240 บาทนะครับผมแล้วก็ต่อไปสารทำความเย็นครับ5ลิตรนะครับทั้งหมดก็เป็น750บาทนะครับ ค่าแรงก็คือ 2,550 นะครับยอดรวมทั้งหมดนะครับเป็น 15,579 แล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเพิ่มอีก1,000 กว่าบาทนะครับก็รวมเป็นเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็คือ 16,670 บาทนะครับแล้วก็มีส่วนเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมก็คือผ้าเบรกหลังครับ ราคา220 บาทครับผม ส่วนผ้าเบรกหน้าครับใช้มา 30,000 โลยังไม่หมดครับผม เพราะว่าพฤติกรรมการขี่ผมจะใช้เบรกหลังนะครับเบรกหลังที่ศูนย์นะครับราคานี้ครับเป็นของแบรนด์อินเดียนะครับมีแต่บักตอคนเดียวครับที่เบิกครับหมดสต็อกเลยครับผมอุตส่าห์ว่าจะเบิกมาเพิ่มนะครับเขาบอกว่าหมดสต็อกเดี๋ยวรอสต็อกรอบหน้าครับแปลว่าผมใช้คนเดียวตัวเนี่ยเหตุผลที่ผมใช้เบรกหลังนะครับมันก็มีหลายปัจจัยนะครับแล้วปัจจัยแรกก็คือโซ่จากโรงงานนะครับมันย่านไว้นะครับผมก็เลย ต้องใช้เบรกหลังช่วยครับปกติเข้าโค้งนี่มันมากนะครับก่อนเข้าโค้งนี้ผม ตบเกียร์โดยไม่ต้องกำคาดครับคือเหยียบลงปั้งปั้งปั้งแล้วก็เข้าเลยครับผม แต่พักหลังนี่ผมก็ใช้เบรกหลังช่วยนะครับเบรกหลังก็เลยกินหน่อยถือว่ากินเยอะเลยครับแต่ก็ราคา220 บาทรับได้ครับไม่มีปัญหาครับผมก็เลยลดอาการใช้เครื่องเบรกนะครับการหันอย่างเงี้ยเวลาเข้าโค้งแบบ ปกติผมต้องเบรกก่อนแล้วค่อยตบเกียร์ลงใช่ไหมครับแต่ผมเล่นแบบว่า ก็ใส่เต็มที่นะครับผมมาปุ๊บก็ปังปังปังก็ประคองเบรกไปนะครับมันทำให้โซ่นี้แบบทำงานหนักมาก แล้วสเตอร์หน้านี้ ไปไวมากครับผมบอกว่าไปไวมากครับ ผมใช้ไม่ถึง 15,000 โลเนี่ยแบบ มันพังมันหักเลยครับเหลือแค่2ซี่ครับไปดอยสอยมาลัยนี่รอดมาได้ถือว่าบุญมากครับบุญของผมจริงๆครับโซ่นี่ยานครับผมโซ่เดิมจากโรงงานสุดท้ายผมก็สั่งของจากร้านข้างนอกมานะครับเป็นตาพระอาทิตย์ครับที่เป็นรุ่นเดียวกันกับมันติ V2 นะครับ โซ่นี้เป็นของ RK นะครับสเตอร์หลังก็เป็นเดิมจากโรงงานนะครับเดิมจากโรงงานสภาพก็ยังดูดีอยู่ครับดูดีอยู่ รับได้ครับรับได้ ตั้งแต่ใช้โซ่ RK มาก็ 5,000 กว่ากิโลก็ยังไม่ได้ตั้งโซ่ครับถือว่าแจ่มครับแจ่มครับ โดยรวมภาพรวมโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับทดสอบมาแล้วครับทดสอบมาแล้ว200ตีไว้300กว่ากิโลแล้วกันครับเมื่อคืนเพราะว่าแวะไปหาพี่โจไปกินหมูกระทะด้วยแวะเขาค้อก่อนนะครับมันก็ตกไป300กว่ากิโลนะครับมาถึงบ้านมืดๆค่ำๆนะครับผม มันก็เป็นเส้นทางรูท12นะครับ ก็ทดสอบมาแล้วครับตั้งแต่ ไฟแดงแรกจากที่ออกจากศูนย์นะครับผมแล้วก็ซัดยาวมาที่รูท12นะครับทดสอบครับใช้โหมด touring นะครับก่อนที่จะเข้า service 30,000 กิโลบิดยังไงมันก็ไม่มาครับผมได้18อย่างเดียวครับ18มัน20นี่ไม่ได้เลยครับผมก็เลยช่างมันเถอะไม่เป็นไรอาจจะ รถวิ่งทางฝุ่นกรองอากาศตันแน่ๆโอ้ก็จริงครับตามเหตุผลนั้นเลยครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็ซัดมา18นี้ง่ายๆเลยครับผม20นี้มาอย่างไวครับแค่ผมไม่ อันนั้นเลยครับโอ้โหทดสอบนิดเดียวครับเพราะว่าสติและความรู้สึกตัวผมยังอยู่ที่รถนะครับผมไม่ใจลอยครับแล้วก็เราคิดถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับเพราะว่าเส้นทางในโลกใบนี้ยังอีกยาวไกลที่ทำให้ผมเดินทางไปอีกเยอะครับผมที่และผมก็ต้องรอดูต้นไม้ของผมที่ผมปลูกด้วยครับผม ห้ามประมาทครับ สรุป รถตอนนี้กลับมาสู่สภาพสมบูรณ์แล้วครับถามว่าค่า service แพงไหม สำหรับผมนะครับ 16,000 กว่าบาทเนี่ย ในระยะทาง 30,000 กิโลนะครับก็เข้าศูนย์ตั้งแต่ 1,000 ข้ามมา 15,000 แล้วก็มา 30,000 นะครับ ผมนี่ยิ้มเลยครับยิ้มแบบ มีความสุขมากครับ ที่ได้จ่ายตังค์ไม่ใช่ครับผม ผมขอ ส่วนตัวนะครับขอเทียบกับรถรุ่นเดิมที่ผมใช้งานมา 200,000 กว่าโลนะครับ ในระยะทางเท่ากันนะครับ ค่าใช้จ่าย แพงกว่าพี่ขาวของผมคันนี้นะครับถูกกว่า รุ่นเดิมที่ผมใช้มาครับรุ่นเดิมที่ผมใช้มานั้นเป็นรถ 750 ซีซีนะครับเป็นค่ายญี่ปุ่น โอ้โหราคานี้ถ้าในระยะทางนี้ ผมนี่กลืนน้ำลายเลยนะครับผมไม่อยากจะพูดถึงครับ เรื่องมันผ่านไปแล้วครับจบครับมาคุยเรื่องนี้ต่อครับผมพี่ขาวคันนี้นะครับปัญหาที่ผมเจอนะครับ โช้คดังครับ ช่างแก้แล้วโดยการใช้อัดจระบีตรงนี้น่าจะเงียบนะครับเดี๋ยวคอยดูใช้ไปสักพักนะครับมันดังจากตรงนี้นะครับ แก้ปัญหาแล้วขาตั้ง ทางศูนย์บริการเรียกกลับไปเปลี่ยนขาตั้งอันใหม่ตั้งง่ายแล้วเรียบร้อยครับผมแต่ปัญหาที่ เจอครับที่เจอตอนนี้ก็คือนี่ครับ เบาะมันเปิดได้นะครับเบาะมันเปิดได้นี่ครับ เปิดได้ออกมาได้นะครับมันก็มีอุปกรณ์มีอะไรนู่นนั่นอยู่นี่ แบตเตอรี่อยู่นี่นะครับผม ฟิวเฟอร์อะไรก็มันก็อยู่ในนี้หมดทั้งหมดมันเป็นระบบล็อกนะครับตรงนี้ แล้วเวลาเรานั่งไปมันจะขยับตั้งแต่ ผมจำได้ว่า1,000 โลแรกเลยครับช่วงแรกเลยที่รับรถมาครับผมก็ลองกับพี่โจ้มันก็ขยับได้เปิดถังกับพี่โจ้ประมาณ 8,000 โลเนี่ยมีรอยนิดเดียวครับนิดเดียว พอผมใช้ไปประมาณ 20,000 โลเนี่ยโอ้โห กว่าโลเนี่ยเรียบร้อยครับนี่เป็นรอยถังครับ มันจะทะลุถังอยู่แล้วนะครับ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับโชคดีตรงที่ว่า มันเป็นพลาสติกครับพลาสติกเนี่ยสีขาวครับโชคดีที่มันเป็นพลาสติกนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างเหล็กอย่างอื่นนะผมว่าทะลุถังไปแล้วครับผมพูดตรงนะครับ แต่ถ้าสมมติผมใช้ถึง100,000 โลนี่มันจะทะลุถังไหมครับอันนี้ผมก็ให้ช่างฝากถามทางศูนย์ Ducati Thailand ไปนะครับว่าจะให้คำตอบว่าอย่างไรนะครับผมก็รอคำตอบอยู่นะครับ ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับไอตัวนี้ครับสีนี่โอ้โหแบบ แต่สำหรับผมไม่ซีครับไม่ซีเรียสครับสำหรับผมไม่ซีครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าคนอื่นเขาคงอาจจะซีเรียสนะครับผมเขาอาจจะบ่นนะครับเพราะว่ารถราคาไม่ใช่บาท2 บาทนะครับ ดูการเก็บงานครับ มันเหมือนแบบคนทำงานไม่เสร็จนะครับเหมือนแบบ พูดตรงๆก็คือแบบ ถ้าเป็นผมนี่คือแบบทำงานไม่เสร็จนะครับมันไม่ใช่ให้ลูกค้ามาทดสอบแล้วก็มาเจอปัญหาครับ คุณก็ต้องทดสอบมาก่อนสิครับ นี่ครับเขาบ่นครับบ่นอันนี้จมจริงครับ ผมก็รักถังน้ำมันของผมนะครับเพราะว่าราคาถังน้ำมันนี่ก็แพงนะครับ ดูครับเป็นรอย ผมรอคำตอบครับ โอเคจมแค่นี้ครับจมแค่นี้สำหรับเรื่องนี้ครับ เรื่องอื่นก็ดีครับดี แล้วก็อีกเรื่องนะครับที่ไป service มาเห็นช่างบอกว่าได้อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่นะครับผมต้อง จัดค่าที่ผมตั้งระบบอะไรไว้ด้านในนะครับโหมดต่างๆอะไรก็ต้องทำใหม่หมดนะครับ แต่เมื่อคืนได้ทดสอบมานะครับก็ยังไม่ได้ตั้งอะไรนะครับก็ปรับค่าแค่ โหมด touring นะครับรู้สึกว่า traction control หรือว่าระบบอะไรเงี้ยทำงานเนียนมากครับแล้วก็ เข้าเกียร์โดยไม่กำคลัตช์นี้แบบ รู้สึกเนียนมากๆเลยครับ รู้สึกว่าจะ ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค แต่ที่แน่ๆคือสัมผัสได้คือเบรกในโค้งครับ แล้วก็เปิดตัวออกจากโค้งครับมันเนียนมาก โดยที่ traction ทำงานจนที่เราไม่รู้สึกครับแต่ก่อนรู้สึกนะครับแต่ตอนนี้แทบแบบ ไม่รู้สึกครับ โอเคครับ หลังจากที่เห็นช่างบอกว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่นะครับด้านใน ยังไงก็ แจ่มครับแจ่มแจ่มแจ่มครับขอบคุณครับ โดยรวมนะครับผม Desert X เป็นรถที่ ไม่รู้จะพูดว่าไงครับ ผมสูง 158 นะครับ การควบคุมรถโหถือว่าควบคุมง่ายมากครับ balance รถดีมากๆนะครับ ต่อให้แบกของอะไรอย่างเงี้ยครับ balance รถดีมากครับ การ service Desmo Service นะครับผม 30,000 กิโลของผมนะครับ Desert X ครับผม ถือว่าโอเคครับ กับค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปนะครับ ช่างทำงานดีมากครับผม แจ้งรายละเอียดทุกอย่างที่มีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยครับ แจ้งเรามาแล้วก็อะไรตามจริงครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างครับ ยังไงก็ขอขอบคุณศูนย์บริการ Ducati พิษณุโลกมาก ๆ นะครับ ขอบคุณทีมงานช่างนะครับ คุณพีคุณกบนะครับผมขอบคุณมาก ๆ นะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ และที่สำคัญขอบคุณพี่โจ้มาก ๆ นะครับ ที่แนะนำรถดีๆ และมอบรถดีๆ ให้ผมนะครับ และก็ขอบคุณพี่โจ้อีกครั้งนะครับ ที่แนะนำศูนย์บริการที่ดีให้ผม ไปใช้บริการนะครับ ขอบคุณพี่โจ้ บนทะเลหมอก and the Park Coffee มาก ๆ นะครับ และขอบคุณทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนการเดินทางของเลาะไปไดด้วยนะครับผม ขอบคุณมาก ๆ นะครับ และขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะครับ มันเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ และก็ผมเป็นคนใช้งานจริงนะครับ ไม่ใช่ว่า ไปดูคลิปวิดีโอแล้วก็อ่านหนังสือมาพูดนะครับ ผมใช้งานจริงทุกอย่างนะครับ และทุกอย่างผมจ่ายเงินเองนะครับ กับผู้ให้การสนับสนุนผมเท่านั้นนะครับ และก็ผมไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์นะครับ และไม่ได้ยึดติดกับรถนะครับ รถคันไหนที่ทำให้เราเดินทางแล้วรู้สึกดี รู้สึกเดินทางแล้วรู้สึกปลอดภัย และ ศูนย์บริการไหน ที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจไว้วางใจ ไม่เอาเปรียบลูกค้า ผมก็รู้สึกดีครับ ทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นนะครับผม เป็นสิ่งที่ผมยึดถือและยึดปฏิบัติมาตลอดนะครับ อย่างไรก็ขอให้ทุกคนครับ ช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ แค่นี้ครับ จบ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  ฝอยแค่นี้ครับ เอ๊ะ ช่วงบ่าย นัดพี่โจไปเชียงใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ยวันนี้ โอ้ เดี๋ยวก็ไปจัดของดีกว่า